ตอนนี้มีขโมยขึ้นบ้านของผมครับสิ่งที่ผมจะต้องทำคือจับขโมยให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเขาขโมยอะไรไปได้เขาจะเปลี่ยนของพวกนั้นไปเป็นเงินตามมูลค่าของครับผมแต่ถ้าขโมยคนไหนโดนผมจับได้จะต้องโดนลงโทษในบ่อคุกน้ำแข็งครับและถูกโบยอย่างสาสมครับผมภารกิจจับโจรจะเป็นยังไงกดสับตะไคร้กดกระดิ่งแล้วไปดูกันเลยครับ
พร้อมยังพร้อมพี่
ไม่ติด
ได้แล้ว
ได้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราต้องขโมยของจากที่นี่ให้ได้มากที่สุด
รวมกันสัก1 ล้านไหม
รวมกันเราต้องทำให้ได้1 ล้านบาท เราแยกย้ายกันดีกว่า
เขาคงไม่กลับมาหรอกพี่บี้
ไม่มา
ไม่มาหรอก ไปลุยกันเลย
เฮ้ย
ไปแยกย้ายทุกคน
ได้
เอาเลย
เราจะรวยวันนี้แหละทุกคน
ไปทุกคนไปเดี๋ยวพี่ดูหลังให้ไป
พี่ไปแล้วทุกคน โอ้ยนี่ก็อยากได้
ง่วงเอาไหมเอาไหม
เอา
เอาไหมง่วงเอานะเอา iPad
เอาอย่างนี้แหละ
ท็อปชั้นเสียพี่ไป ท็อปกำลังมานะฮะ ไปครับ
นี่แหละคือโบนัสของพวกผมนะฮะ
ไปหาที่ซ่อนดีกว่าน่าใช้เวลาเยอะ ตรงนี้แหละรอดแน่ชัวร์ โหแต่โคตรอึดอัดเลยอะอากาศร้อนมากอันตรายมากเลยเนี่ยน้องๆอย่าลอกเลียนแบบนะ
Music
ห้องทำงาน เฮ้ยเหี้ย โล่เพชรปิดประตูปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อน ทุกคนผมเอาโล่เพชรก่อนเลย
ยังเอาโล่เพชรครับทุกคน
โอ้ย
นี่
โล่เพชร
เฮ้ย
เฮ้ย ใครมา
โดนใครพี่
พี่ว่าในห้องนี้ต้องมีของมีค่า อีกแน่นอนหา หอเอ็นพิซซ่าได้มาจากอิตาลีเอาไป จากที่มันครับจากอิตาลีของแท้ เฮ้ย พี่เจอของดีแล้วไม่ต้องบอกก็รู้ นี่มาเชลครับ ลำโพงมาเชลครับ ราคาดีขายได้
ของล้ำค่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ทุกคนตอนนี้เราเจอของมีค่าที่สุดที่นี่แล้วครับ พี่กดจะคุกไม่ตนิครับ
คอนเซ็ปต์ผมต้องเอาของทองให้หมดนะครับผมเชื่อว่าน่าจะแพงที่สุดในบ้านของ พี่
ครับ
ของทองเนี่ยน่าจะมีมูลค่าในการขายเยอะ มีของที่ผมอยากได้ครับ ผมเห็นแวบๆมันคือเจ้าสิ่งนี้ครับทุกคน เจ้านกน้อยคอยรัก ผมเน้นของทองเท่านั้นนะครับ อุ้ยเหี้ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีแบตด้วยทุกคน
มีโจรทุกคน บังอาจย้ำในบ้านผมจะต้องจับมันให้ได้ครับ
พี่เอาอะไรไปจับโจร
เอาปืน
ทำไมอ่ะ
เหมือนในหนังไงเหมือนในหนังตรงนี้มันเป็นตู้เก็บปืนนะครับผมให้เวลาโจรแล้วนะครับทั้งหมด15 นาทีนะครับในการซ่อนแล้วก็ขโมยของครับเดี๋ยวผมจะไปหาโจรนะครับทุกคน
อะไรพี่
ใช่โจรหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยใช่โจรหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียง มีคนกดลิฟต์แสดงว่าอยู่ชั้น 4เฮ้ยโจร เอ้าเฮ้ยโจรหลอกโดนหลอก
พี่มา เอาไป
เอาไปทั้งอัลบั้ม อุ้ยแอบไหน
พี่ผมซ่อนอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวกูจะอยู่ตรงนี้
ไอ้ท็อปใต้เตียง อุ้ย ไปเชื่อเขาก่อนเฮ้ย
เสียงลิฟต์มา
โดนโจรหลอก
กำลังขึ้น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 ชั้นสี่พี่
โจรอยู่ชั้น 4ทุกคน เฮ้ยผมเห็นโจรแล้วผมเห็นโจรแล้ววิ่งไปนู่น โจรวิ่งไปนู่นแล้ว เดี๋ยววะ นี่
Run.
เฮ้ยโจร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 โดนโดนโดนแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโจร โจร โจรเฮ้ยจับโจรทั้งสองคนแล้วทุกคน เฮ้ยไปไหนหมดวะ เฮ้ย โจรอยู่ไหนหมด ไม่มีครับ โจรไปโจรไปเข้าคุก สองคนนี้ เพื่อนโจรไปไหนหมดเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ย หยุด โดนแล้วไป
เอาไม่หนีด้วย
โอ้ย ยังมีเพื่อนมาอีกปะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่ฆ่าน้องไม่ทำร้ายไม่ของเพื่อน
เฮ้ยมีเสียง
ไม่เสียงประตูพี่
อ๋อ เดี๋ยวเฮ้ยอีกคนนึงมันหลอกว่ะทุกคน
เรายังรอดอยู่ทุกคน พี่บี้ออกไปแล้ว เหมือนพี่บี้ไม่เห็นเรา ผมพรางตัวอย่างเนียนทุกคนอยู่หลังผ้าม่าน พี่บี้ไม่รู้
เฮ้ยเหลือโจรว่ะมันอยู่ในนี้ เอ้า
เอ้า นี่
เฮ้ยคนหนึ่งหายทุกคน คนหนึ่งหาย เฮ้ย อีกแล้วไอเนี่ย
บ้านอย่างนี้มันคือโจรคนไหน
โจรช้างม่วงอ่ะ
อ๋อ
ตัวดีเลยเนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่เอาโจร
อุ้ยมีเสียงพี่
เฮ้ย
มีเสียงข้างบน
มีเสียงตึงตัง มีเสียงตึงตังมีเสียงตึงตัง โจรอยู่ไหนเฮ้ยโจรตัวนี้เลยโหดจังวะ
เฮ้ยตกใจ
โดนยิงจับโดนจับโดนจับ
ตกใจหมดเลย
โดนจับแล้ว
พี่30 วิ
ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
30 วิ
เหี้ยไปไหนวะเฮ้ย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้นี่อีกแล้ว
ไอ้นี่อีกแล้วเฮ้ยหมดแล้วนี่ หมดแล้ว
หมดเวลาแล้วทุกคน
ฮะ
คุณหาไม่เจอคุณลงมาก่อน
จับข้าวเจอข้าวไม่ได้ คุณไม่ต้องนั่งลงคุณลงนั่งเลย
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
เฉลยเลยไหม
เฉลยไหม
ออกมาออกมา
ช้างม่วง
ออกมา ออกมา
เผยตัว
ออกมาไอ้พวกออกมา
เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
กูชนะแล้วเหรอ
เฮ้ย ไม่คิดเลยว่ามันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ถือว่าได้ของไปมาดู ถือว่าได้ของตามมูลค่าที่ขโมยมา ดูเอาอะไรมาบ้าง มาดูของที่มาร์คขโมยมาได้ครับมา
สายทองผมอะ
โอ้โห 15,000 บาท อันนี้ 3,000 บาทแว่น 2,500 ส่วนนี้ 5,000 2,500
โทษนะไปปิกนิกหรือเปล่าเนี่ย
คู่ละ250
15 คู่
คุณ
250คน
ฟอสซิลอันละ 2,000
แล้วก็นี่ด้วย
ใบละ100
30 ใบครับ
3,000
3,000
ยังไม่หมด
เฮ้ย
เฮ้ยนกน้อยคอยรัก
อันนี้ประมาณพันหนึ่ง
ของมาร์ค 39,700
มา 39,000
มาอันดับหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ของอัน
ครับผมของผมอันดับ2
18,000
อุ้ยรถเต่า
โอ้ยอันนี้เอามาจากอังกฤษ
ใช่ครับผม
1,500 1,500 1,500นวม1,000
ต่อไป
ของหนักเหรอ
อุ้ย โอ้ ประเมินค่ายังไงเนี่ย
100,000 ล้าน โล่10 ล้านบ้าไปแล้ว
2 อัน 125,000
ของเท่ครับ
ของเท่เหรอโอ้โห
เต่าทองครับ
เต่าทอง
เต่าทอง
เต่าทอง 3,000 ครับผม
โอ้ยกล้องวงจรปิดเดี๋ยวพี่เห็น
อันนี้คือทำลายหลักฐาน
เอามาเดี๋ยวพี่เห็นไง
อันนี้1,000
เฮ้ยถูกซะด้วยไอ้แผ่น
โอ้
ไม่ให้ทำงานอ่ะ
ไอ้แบบมันเท่าไหร่12,000เหรอ12,000
ก็อันนี้แผ่นเสียงทั้งหมด
โอ้อันนี้10,000
แผ่นเสียงด้วย
โอ้
ประมาณ20 กว่าแผ่น
แผ่นละ800โอเค
ไม่ให้ฟังเพลง
มูลค่ารวม
42,000ค่ะ
42,000เยอะกว่าปะ
เนี่ยกูที่โหลแล้วเนี่ย
ไอ้ท็อปเอาอะไรไปบ้าง
อ่ะ
เอาไปแค่3 อย่าง
เฮ้ยไม่อะไรเนี่ยอันนี้หอเอ็นพิซซ่า
หอเอ็มพิซซ่า
1,500 1,500
โอ้
อันนี้แพง 4,000
แผ่นเดียวจบเลย
เฮ้ย
โอ้มาเชล
มาเชล10,000
เฮ้ยเป็นไง
หมดแล้วครับ
น่าจะให้กู
รวม
5,500
15,500เอามาดูคนที่ได้ของเยอะไป
ไอ้อย่าง่วง
อันนี้คือคน
คนที่ได้เท่าไหร่
อย่าง่วง
ในใจนะเนี่ย
ได้เป็นเงิน
ไม่
ชัดเจนมาก
ไปแบ่งเล่นมึงไม่เป็นใคร
อันละ 2,000 นะเรียก 2,000 4,000 อันนี้เครื่องนี้ 8,000
อุ้ย
4,000 กลายเป็น12,000อุ้ยได้เงิน
ไม่น้ำตาไหลเลยดูดิ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
มันดีใจมันดีใจ
สำหรับใครที่อันดับตรงที่ผมได้ทำนายไว้ก่อนจะโดนทำโทษหนักนะครับและอันดับที่โดนทำโทษ นั่นก็คือ ไป เอาไหม
เดี๋ยวเฮ้ย
พี่ผมขอโทษผม เลยของได้
ไม่ทัน
เฮ้ย พวกใครมานี่
พี่ผมเป็นลูกน้องพี่นะ
พวกใครมานี่
เหลือใครเนี่ยเหลือ ไอ้มาร์คโดนหนักนี่อันนี้ขโมยของแจ็คพอต5 ที
5 ทีเลยเหรอวะ
มือกอดอกมือกอดอกมือกอดอกนิ่งๆมือกอดอกเอ๊
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
มาอีกทีนึง
อ๋อนึกว่าครบแล้วขโมยของขโมยของ
ไหวเปล่าเขาข้าง
เรื่องนี้พี่หาครบไม่ทุกคนพี่ต้องโดนลงโทษด้วยป่ะ
ไอ้พวกตีพี่
ตีพี่ไม่ยอม ไอ้พวกตัวแทนหมู่บ้านเว้ยจัดหนัก
เอาไม้จบๆทั้งหมด
ขอบคุณมากเยี่ยม
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมทำอะไรไป
ดูมือที่มือแสบเนี่ย
เฮ้ยเป็นไรบ้างผมทำอะไรลงไปวะ
ไอ้พวกเจ็บมือ
เอาไปหาหมอ
ดู
เอาไปหาหมอ
พัตเตอร์พัตเตอร์
ไปหาหมอ ไป
โอเคครับ อย่าลืมว่าผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมชาวบีสทุกคนคำเตือนนะทุกคนอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างอย่าเอาไปเลียนแบบอย่าไปฟาดกันแล้วก็อย่าไปขโมยนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนขโมยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
บี้เดอะสกา